ค่ะวันนี้เรามารีวิวของเล่นนะคะ ของเล่นมีเยอะมากถ้าไก่ย่างด้วยก็บ้าน บ้านบ้านบ้านแล้วก็ปืนฉีดน้ำ ของพวกเนี้ยเพื่อนให้มาหมดเลยนะคะ ชื่อยานรอ ชื่อจริงก็ชื่อมนัสนันสอนนามา นี่ค่ะอันนี้เพื่อนก็ให้มาเดี๋ยวเราไปเล่นบ้านตุ๊กตากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อ้าวแต่ทำไมกามาติดตรงนี้ทุกคน นี่ทุกคน เฮ้ย เพื่อนแต่งชุดมาให้ก่อนเลยอะทุกคน ตัวนี้เลย ตัวนี้ กับตัวนี้แต่งชุดให้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะคะ คือ เราจะแบบ มา มาทำมันนี่อีกนะคะ มาแต่งชุดให้มันอีก นี่ เอาตัวนี้เลย ให้กับ ตัวนี้นะคะ ดูเคค่ะทุกคนอ้าว น้องหลับเฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้ติดตรงนี้หรอให้ติดตัวมันตัวเล็กๆโห เนี่ยค่ะทุกคนข้างนอกก็เป็นแบบบรรยากาศแบบ มีนกร้องร้อง ร้องจิบนะคะ เราก็จะเปลี่ยนชุดให้มันระหว่างรอ เสร็จแล้ว ต่อไปติดโบให้ลาบูบูเอา นี่ค่ะโบเอาหันไปตลอด นี่นะ ติดโบให้ตัวไหนดีไก่ติกติกไก่ติกตายบนปากโอ่ง เสื้อที่เป็น power puff go นะคะ อืม ที่คาดผมนี้ก็ให้ ไหนนะคะ ค่ะทุกคนแล้วก็ แปะให้เลย แล้วก็เอามาเก็บที่เดิม นะคะ ทุกคนเราก็จะแบบเอามาเก็บที่สักหน่อยให้มันดีๆหน่อย มันก็จะมีแบบคนคนเล่นข้างนอกคนเรียกนะคะ เรียกกันไปเรียกกันมาเป็นแบบ เขาบ้านข้างๆของฉันเขาเป็นเพื่อน เพื่อนกับฉันคือแบบ ไม่ได้เป็นไรมากค่ะ คือแบบ คือมีคนหุงหาแบบ หาอยู่นู่นหาอยู่นี่ นะคะมันก็จะมีคนเสียงเรียก เสร็จแล้วค่ะอันต่อไป อันต่อไปกระจกกระจกพิเศษบอกคาดเลยคาดงามเลิศในปัตตภีไหม งามเลิศมาก ฉันงามเลิศจริงๆหรอ นี่ค่ะปืนฉีดน้ำที่เพื่อนให้มา คือเขาทำกล่องสุ่มให้บ้าน ดูอันนี้นะคะเนี่ยเป็นแบบ แบบมีเสียงด้วย แล้วก็เป็นไก่ย่าง แล้วก็อันนี้เราชอบมาก อันนี้เพื่อนเนี่ยมันลักษณะก็ให้เหมือนกันนะคะ น่ารักมากเลยเราชอบมากเลยค่ะทุกคน จะเปิดที่ดูข้างในเป็นยังไง ใครชอบเล่น ไปซื้อนะคะ เอียว นี่นะคะแบบ ดูนะคะ เป็นใบเลย อ่ะเดี๋ยวโชว์ไปให้ไปหนึ่ง นี่ใครใครเห็นเหมือนกันนะคะ เราก็จะแบบ เออเนี่ย หมดแล้วค่ะ เราขอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบกดไลค์กดไลค์เยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราจะแบบ อ๋อเราจะไปเล่นข้างนอกค่ะ บ๊ายบายค่ะ เราขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง เนวี่ นาวานะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ